สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะ งวดนี้ก็ออก ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 นะครับ ออกพร้อมหวยรัฐบาลนะหากไม่ถูกหวยรัฐบาลก็ลองมาแก้ตัวดู นะครับ เด่น ตามที่คำนวณออกมานะฮะ01782นะฮะตัวเด่นนะครับ จับชุดนะฮะ007 008 002 ตัวรองนะฮะ117 118 112นะฮะ ส่วน2ตัวชุด2ตัวนะฮะ07 08 02ชุดรอง17 18 12ทวนอีกครั้งนะฮะตัวเน้นตัวเจาะ007 008 002 2ตัวตัวเจาะนะ07 08และ02ต่อไปก็เป็นเลข2ตัวหน้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่1กรกฎาคม2565เลขเด่นตามภาพนะฮะ35012จับชุด30 31 35 36 50 52 58และ24ตัวเน้นตัวเจาะ30 31 50และ52ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และเฉพาะกดติดตามให้ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่พลาดโอกาสในการนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม